คุณบอยมุ่งชมกลาง จากที่พ่อครูแนะนำให้สังเกตอาการงัวเงีย นะจากที่พ่อครูแนะนำให้สังเกตอาการงัวเงียกับอาการตื่นเต็ม ผมลองทำตามแล้วครับ คืออาการตื่นเต็มเนี่ยดีกว่าอาการงัวเงียมากจริงๆครับ ใครได้ลองทำมั่ง ใครได้ฝึกมั่ง ดี ดีขึ้นไหมหายไหม จริงหายอาตมาฝึกหายเพราะอันเนี้ยเพราะมันเป็นสภาวะสองอย่างไอ้งัวเงียเนี่ยคุณติดรถมัน ไอ้งัวเงียมันเป็นรถอย่างนั้นนะรถงัวเงีย เพราะโธ่ มันไม่ค่อยรู้เรื่องนะงัวเงียนะมัน เหมือนคน ลำเรืองมันคนไม่เต็มอ่ะมัน ตื่นเต็มปั๊บนี่สว่าง สบาย แล้วเปรียบเทียบเลยคุณทำมันมีงัวเงียแล้วคุณรีบตื่นเต็ม ตัดทิ้งงัวเงียแล้วอาการนั้นคุณเปลี่ยนเลยเปลี่ยนงัวเงียคุณเข้าใจไหมอาการงัวเงียเป็นยังไงสภาวะงัวเงียกับสภาวะตื่นเต็มคุณเปลี่ยนเป็นตื่นเต็มพับ แล้วคุณเทียบอาการนั้นของตนเอง อย่างนี้มันเข้าท่ากว่ามันโปร่งใสมันสว่างสะอาดมัน เบิกบานร่าเริงมันทำอะไรงัวเงียมันก็ซึมจมอยู่ แล้วคุณก็ไม่ต้องกระดิกอะไรงัวเงียคุณก็จะนอนหลับต่อไป และคุณก็เสพว่าเป็นรถและคุณติดรถนั่นแหละติดรถงัวเงียนั่นเข้าไปเจริญหรือเปล่า คุณจะเจริญไหม ไม่เจริญอย่าทำเอานะ อาตมาไม่ได้ห้ามนะบอกให้รู้ อยากทำเองก็เชิญเถอะ ไปทำงัวเงียเสพก็ตามใจใคร <laughs> นะ บอกว่าแหมดีจริงๆครับผมรู้สึกตื่นตาตื่นใจดีครับมันมีกำลังพอจะทำการกิจต่างๆแต่ก็มีปัญหาช่วงที่ขาดสติครับนะ มีปัญหาช่วงที่ขาดสติครับที่ผมยังทำตามไม่ได้ นะทำตามขาดสตินี่มันไม่ง่ายทีเดียว นะสตินี่เป็น มูลนะสตินี่เป็นมูลของประเด็นสำคัญใน10ประเด็น ฉันทะเป็นมูลมนสิการเป็นมูลผัสสะเป็นมูล นะ เวทนาเป็นมูล
สมาธิ สมาธิครับ
สมาธิเป็นมูลนะแล้วก็ประมุข
สติ
ไม่ใช่ สมาธิเป็นประมุขเนาะ
สมาธิเป็นมมุข
แล้วก็สติ
เป็นใหญ่
สติเป็นใหญ่ ปัญญาเป็นอยู่เหนืออุตระ
ปัญญาเป็นยิ่ง
และวิมุตติเป็นแก่น อมตะ เป็นที่
ยังลง
หยั่งลง เป็นคนอมตะบุคคล ป
นิพพาน
รินิพพานเป็นปริโยสาร เป็นจบ เป็นเลิกเป็นสูงสุดของมูลรากถอนรากเลยถอนทุกอย่างเลยไม่เหลือแม้แต่เศษรากเลยปรินิพพานเป็นปริโยสาร อย่างนี้เป็นต้นคุณจะเข้าใจเลยโอ้โหธรรมะพุทธเจ้านี่สุดยอดจริงๆเข้าใจแค่ราก10 ข้อ10 รากนี่ก็โอ้โห อาตมา มีตั้ง9 ข้อคุณคิดดูสิ
แล้วก็ข้อสุดท้าย
เหลือข้อเดียวเท่านั้นอาตมายังไม่มี <laughs> ยังไม่ทำ เต็ม ได้แล้วปรินิพพานได้นิพพานได้ปรินิพพานได้แต่ยังไม่เป็นปริโยสาร ยังไม่ขออวสาน ยังไม่เป็นปริโยสารเท่านั้นเองนะทำได้อยู่ นะ นี่นะธรรมะพุทธเจ้าใช้พยัญชนะมาทดแทนมาสื่อสภาวะพวกนี้ศึกษาแล้วยิ่งศึกษายิ่งคุณเข้ากระแส คุณรับรู้ได้เจริญได้ตามยิ่งอาตมาพูดถึงตรงไหนคุณก็ตามเข้าใจได้ตามดีไม่ดีปฏิบัติได้ด้วยโอ้โห รับรอง
แปลอีกทีก็คือพระโพธิสัตว์ท่านจะยังไม่ยอมเอาที่สุด
นะ
พระโพธิสัตว์ท่านจะยังไม่ยอมเอาที่สุดใช่ไหมครับ ที่สุด
คำว่าโพธิสัตว์ก็ยังไม่จบสิโพธิสัตว์ยังไม่จบ ก็จนกระทั่งจะเป็นอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าและปรินิพพานเป็นปริโยสารแต่พระโพธิสัตว์ที่สามารถ
ครับ
ก็เป็นปรินิพพานเป็นปริโยสารได้มีสิทธิ์ไงเป็นอมตะบุคคล
ครับ
มีสิทธิ์ จะตายก่อนที่จะบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็ได้ ไม่มีปัญหาจบอรหันต์แรกก็สามารถปรินิพพานเป็นปริโยสารได้แล้ว มันจะเป็นอนุโพธิสัตว์จะเป็นอนิยตาโพธิสัตว์เป็นมันก็ได้ทั้งนั้นนะเพราะว่า อรหันต์แรกก็ได้แล้วนี่ แม้แต่เมื่อกี้ก็อธิบายแล้ว แม้เป็นอรหันต์ระดับปัญญาวิมุตติ
ครับ
คุณยังดับอาสวะสิ้นหมดเลยนะได้ เหลือ
ชีวิตอนุสัย
โมเมนตัมของ
อนุสัย อนุสัย
นิวเคลียร์ฟิชชัน
ครับ
มันก็ตรง มันไม่โค้งมันไม่มีองศา มันก็ ไปอีก เป็นชรตาและอาตมาก็อธิบายดักไว้คุณชรตาไปไหนคุณรู้ตัวเฮ้ยมันยังเหลือ ลืมไปต้องกลับมาทำใหม่คุณเปลี่ยนใจเป็นอนิจจตากลับมาอีกยังได้เลย เกิดมันง่ายแต่
ครับ
ปรินิพพานเป็นปริโยสารมันยาก เกิดแต่มันง่าย ยิ่งคนที่มีความรู้อย่างที่อาตมาพูดแล้วก็ อย่างที่ว่าเนี่ย คุณรู้และคุณทำได้บางทีรู้ยังทำไม่ได้ก็ได้แต่ว่ารู้ทำได้แล้วก็ชัดเจนเลยคุณก็ทำทันทีทำก็ได้
ถ้าอย่างนี้พวกเราที่เป็นคนที่ตัดไม่ค่อยเก่งก็ได้กำลังใจเลยสิครับ
ฮะ
คนที่ตัดรอบไม่เก่ง ก็ได้กำลังใจจากพระท่านเลยใช่ไหมครับ
ใช่สิต้องได้กำลังใจที่ได้เป็นขั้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 นมันไม่ต้องห่วงหรอก อ้าวต่ออื่นต่อไป
ภรรยาครับ
ขาดสติผมยังทำตามไม่ได้และอีกอย่างคือสู้กับความเคยชิน ความเคยชินนี่แหละคือความติดยึด ความเคยชินเนี่ยความติดยึดที่มันยังไม่เกิดปัญญาละลายความเคยชินละลายความยังติดยังยึดอยู่เนี่ย ตามความจำเป็นเดิมคุณก็อ้างตามความจำเป็นเดิมแบบเก่าที่ชอบสบายสบายคุณก็รู้ว่าชอบสบายคุณที่ติดสบาย อะไร ยะถาโคเมปรโต
อ๋อครับ
ยะถ
ยถา
าสุขังโคเมวิหรโต
ยถาสุขังครับ
อกุศลเจริญยิ่ง ทำตำตนอยู่ติดอยู่กับความสบายอกุศลก็
เจริญยิ่ง
เจริญ
ทุกขายปณะเม ที่หน้าจอครับพระท่าน
ทุกขายจะตั้งตนอยู่บนความลำบากทุกตัวนี้ไม่ได้แปลว่าอื่นแปลว่าความลำบาก สุขาย
ยถาสุขัง
ยะขาสุขังโขเม
โคเม วิหรติ
วิหรโต ตั้งตนอยู่บนความสบายอกุศลธรรมเจริญยิ่ง นี่แปลเป็นสำนวนโบราณสมัยโบราณ คุณไปเอาแต่สบายสบาย อะไรก็มีอะไรรองรับมีอะไรบำเรอจิตของคุณตลอดเวลาอกุศลคุณก็งอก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 เหมือนกับปุ๋ยเลยงอกงาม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  อกุศลคุณงอกงามก็เชิญนี่ <laughs> หนักเข้ากับไพบูลย์งอกงามไพบูลย์
ครับ
สำนวนของพระพุทธเจ้าว่างั้น
ครับ
นะ